มาสามสอง แล้วมึงจะตกตามกูทำไมเล่า คอนเซปต์ deck Battle Spirit วันนี้อยู่กับ deck พรหมมาครับผม player ของพรหมมาวันนี้ก็คือน้องกันเดี๋ยวให้น้องกันอธิบายเกี่ยวกับ
ยะ
deck นี้ให้เข้าใจว่า mechanic การเล่นคอนเซปต์ deck รวมถึงจุดด้อย
จุดได้ คอนเซ็ปต์ deck นะคะ Contractor พระพรหมตัวนี้มาพร้อมกับ mechanic ใหม่ที่เปิดภาคมาด้วยโทเค็นไอโทเค็นตัวนี้อยู่นอก deck เพราะฉะนั้นคุณสามารถใส่ของเล่นตัวอื่นเข้าไปใน deck นี้ได้ token spirit ตัวนี้เสกได้จากยาวยาวพูดทำไม แล้วก็ mechanic อีกอย่างของเทพอินเดียที่มีมาตั้งแต่ช้านานก็คือแกนโฟซิตแกนโฟซิตก็คือการที่เอาแกนวอลเกอร์ของเรานั้นไปตีและซึ่งหลายๆคนรู้อยู่แล้วว่าแกนวอลเกอร์นั้นมันไม่รับเทคหลายๆอย่าง
โอเค คอนเซปต์ deck จบไปแล้วต่อไปจุดเด่นของ deck นี้
จุดเด่นของ deck นี้ก็คือความเร็วแล้วก็ทำหลาย ๆ อย่างในช่วงของ Attack Step ทั้งการฟาร์มเอ่ยการหาของถึงจะมีตัวหาของใน main phase ก็จริง แต่ว่า deck นี้อยู่ที่ Attack Step เป็นหลัก เพราะว่าตัวของพระพรหม Contractor พระพรหมมี skill เขาสี่เลเวลสอง เมื่อมังกรโบราณของเราโจมตีจะ บี พี บวก ห้าพัน และได้จั่วอีกหนึ่ง ไม่ทับซ้อน จุดเด่นอย่างหนึ่งที่บอกก็คือแกนโฟสิตการเป็นตัวตีที่แงะออกยาก ซึ่ง mechanic นี้ใน Contractor พระพรหมจะไม่มีอยู่ในตัวเอง ปกติมันจะอยู่ในตัวเองพวกของเก่า แต่ตัวนี้จะมาอยู่ในดาบแกนโฟสิตขึ้นไปตีสองซิม
มันคือ เอส ดี ปะ
เอส ดี เอส
มันคือเอส
ดี
ดี แล้วราคามัน
อ๋อใช่ข้อดีอีกราคานึงก็คือข้อดีอย่างนึงก็คือราคาถูก
ย่อมเยามาก เออ ใช่ย่อมเยาแล้วมันเก่งเลย
เพราะว่าเป็น starter deck ต้นเดือนที่ผ่านมาเพิ่งมีของเก่าที่จำเป็นต้องใช้รีขึ้นมา
มาแล้วเก่งเลยแถมดีของเก่าด้วยใจดีจัดจัด
ใช่
โอเค ไปต่อถึงจุดด้อยหรือข้อเสียของ deck นี้ครับ
ข้อเสียของ deck นี้ก็คือ
สไตล์สีแดงเลย
สไตล์สีแดงขารับหรือตอนป้องกันไม่ค่อยจะมี เราต้องพึ่งสามัญซะส่วนใหญ่ แล้วก็ deck นี้ main deck ค่อนข้างที่จะชอบของในสายเป็นหลักจะใส่สามัญเยอะไม่ได้ มันจะมีสล็อตให้อยู่ประมาณ สามถึงห้า ใบที่พอยัดๆเข้าไปได้ ใส่เยอะกว่านี้มันจะบลิก
คือเขาเน้นของในสายก็เลยใส่อย่างอื่นได้น้อย
เป็นของใน
เดี๋ยวให้ลองเล่นให้ดูว่าเป็นยังไงสำหรับพระพรหม
มา
เริ่มก่อนเลยพี่เริ่มหลัง
โอเค เริ่มก่อนนะค่าทันจั่วค่ะดอกฟักอีดิกจ่ายสองฮิวขอชาร์จ ชาร์จ ชาร์จ ชาร์จสอง
อืม
แล้วก็แฟตในมีน แล้วก็ผ่านเลย
จั่วคอ
dialogue แทบจะ dialogue เดิมเลยนะพระพรหมเนี่ยจริงๆ
ตาต่อ
ได้หรอกเดิมทำไมเราต้องเล่นอะไรใหม่ๆ
ทำไมต้องเล่นอะไรใหม่ๆ
มันเล่นอีกท่านึงได้ แต่ว่าไม่ทำ
ไม่เอาดีกว่า
ใช่ ไม่ได้เลยตีรันเข้า
อันนี้ทำอะไรได้ยังไม่รู้นะ
ม่วง อยากก็รู้
เขาถามมึงต้องบอกไอ้ชิบหาย
มันบอกว่าเมื่อเธอติดเผามิโกะไอสัตว์จริงของเราเนี่ยออกไปรูปแบบจิตวิญญาณจากเขาแค่หนึ่งลงมาได้นั่นต้องมากันกี่โมง
อ๋อ
ต้องมากันเด็กมึงเนี่ย
อ๋อดี
แบบปะ
ได้ค่ะ
ไม่เป็นไร อะไร
ดี คอ จดว่า คอนแทคพระคุณ นิวคอชาร์จ ชาร์จสามแล้วเว้ย แต่สองสามเมตร
เอ้ยใบเดียวมันขึ้นลูกเทิร์นเลยวะ
ก็มันขึ้นมา ให้ดูทำอย่างไร แพนไนมิน อันนี้ดีกว่า คอนเม็ดเดียวอะเล่นวนอะอ๋อมีสองเม็ดมีนี้หนึ่งใจ สองแดงหนึ่งเจมเทพ ใจหนึ่งคอชาร์จ
อืมเจมส์เท่
อือฮึ
ก็แอคแท็กเลยตีคอหนึ่งเม็ดที่คอนแทคพระพรหมตัวหนึ่ง
แฟต
โอเค
โคลิน เอาเมื่อโคลินเข้าหนึ่ง เปิดสอง หยิบไปได้ดีกว่าลืม
แฟต
อืม
พี่หน้าไปหนึ่ง นิ่งอยู่หนึ่งสิ้น
ไม่แฟด
มีอะไรไหม
คิดว่าไม่มี
คิดว่าไม่มี
ไม่แฟด
คอหนึ่งเม็ดที่ครับผม ตัวหนึ่ง แฟตไปเลยเคนเกน
เฮ้ย เข็ดกิน ในตอนนี้
ซุป คอชาร์จ
ตีหาย อือฮึ
อ๋อเขาหกเสร็จได้สอง
อืมอันนี้ก็เสกมาใหม่นะครับอันนี้คือไม่ได้ลุกนะ
อืม
แฟตไหม
ไม่แฟด
ตัวดีหาย
อืม
ตีคอหนึ่งเม็ดที่คอนแทคพระพรหมตัวหนึ่ง
ไม่แฟด
ยิ่งอยู่หนึ่งซิน
นี่แต่หนึ่งเตะพอเจ็ดกลับตาย
มีอะไรไหมลิเบล
ไม่มี
ไม่มีค่ะตี
มันเตะใบเลย ไม่แฟด
คอหนึ่งเม็ดที่ครับผม จัวหนึ่ง กันแฟดขึ้นไปตี
เป็นไง
แกนโฟสิต
อือฮึ
เกียนโฟเซต
หนึ่งซิน แล้วก็ตี
ไม่มีตาย มาแล้ว